สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับมาร์คบอลเต็งอีกแล้วนะครับ หรือมาร์กโต๊ะยิ้มนะครับ แต่หลายๆวันมานี้คือมาร์คยิ้มอย่างเดียวเลยโต๊ะแทบจะไม่ยิ้มโต๊ะแทบจะร้องไห้นะครับที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับการชิงแชมป์สโมสรโลกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ก็ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงกับโบตาโฟโกนะครับ จะแข่งขันกันในรอบที่สองนะครับ ซึ่งล่าสุดของโบตาโฟโกเป็นการชนะ ซาวเดอร์ซีแอตเทิลในประตูสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยยิงไปได้ สองศูนย์ นะครับ ส่วนทางด้านปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับ ล่าสุดก็ชนะ แอตเลติโกมาดริดไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งข้อมูลในวันนี้ที่นำมาฝากกันนะครับ ถ้าเปรียบเทียบด้วยกันทั้งสองทีมเนี่ย บอกเลยว่าปารีสตอนนี้อยู่หัวตารางของ ของกลุ่มเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมี สาม แต้มโบตาโฟโก้ก็มี สาม แต้มเหมือนกันนะครับ ซึ่งชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่สกอร์โดยรวมของปารีสดีกว่า ซึ่งได้มา สี่ ประตูครับนะครับ โบตาโฟโก้อยู่ที่ สอง ประตูเสียไป หนึ่ง ประตูนะครับ ปารีสอันนี้ตารางคะแนนของฤดูกาลที่แล้วนะครับ แต่ของทางด้าน โบตาโฟโก้เนี่ยอยู่อันดับที่ แปด ในลีกบราซิลนะครับ ในตอนนี้นะครับ ซึ่ง สิบเอ็ด นัดชนะไป ห้า เสมอ สาม แพ้ สาม ได้ สิบสี่ เสีย เจ็ด ลีกเกมเยือนเนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด ไมเลจเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านปารีสเนี่ยเกมเยือนเนี่ยบอกเลยว่าเหนือกว่าโบตาโฟโก้อย่างแน่นอน เจ็ดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับ มาเจอกันใน ชิงแชมป์สโมสรนะครับ ล่าสุดของปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับ เป็นการชนะแอตมาดริด สี่ ประตูต่อศูนย์ แล้วก็ยิงถล่มอินเตอร์มิลาน ห้าศูนย์ นะครับ ยิงแหลง สามศูนย์ ยิง เอ เจ โอแซอยู่ที่ สามหนึ่ง โห สกอร์นี่ระดับ สอง ประตูขึ้นทั้งนั้นเลยสำหรับทางด้านปารีส แซงต์ แชร์กแมง นะครับ แล้วก็ชนะ สี่หนึ่ง กับมองเปริเย่นะครับ อยู่ที่ สี่หนึ่ง นะครับ ซึ่งหลังๆมาเนี่ยบอกเลยว่ากินขาดทุกนัดทุกไฟต์นะครับสำหรับปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดห้า นะครับ สองลูกกินเต็มกินได้ตลอดนะครับ ราคาสูงทั้งนั้นเลยนะครับ ไมเลจของทางด้านโบตาโฟโก้นะครับ เป็นการชนะซีแอตเทิลซานเดอร์นะครับ อยู่ที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ชนะ สามสอง กับเซียร่า สามสอง นะครับ แล้วก็ชนะซานโตสอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ ชนะยูนิเวอร์ซิดัสอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ สิบนัดเนี่ยชนะ แพ้ไป สอง เสมอไป หนึ่ง นะครับ ชนะไป เจ็ด นะครับ แล้วก็ สาม นัดหลัง กินไมเลจ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไปได้อยู่ที่ สิบ เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านอ่าโบตาโฟโก เอ เจ นะครับไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ มันน้อยไปนะครับราคาสูงสองนัดติดนะครับกับเซียร่า สามสอง แล้วก็เซียเทิล สองหนึ่ง นะครับเป็นราคาสูงนะครับซึ่งปารีส แซงต์ แชร์กแมงเนี่ยชอบอยู่แล้วสำหรับราคาสูงในวันนี้นะครับ วันนี้แผนการเล่นของทั้งสองทีมนะครับล่าสุดของ ปารีส แซงต์ แชร์กแมงมาในระบบ สี่ สาม สาม โบตาโฟโก้ก็ สี่ สี่ สอง นะครับซึ่ง กองหน้าตัวเดิมของปารีส แซงต์ แชร์กแมงยังจะใช้ อ่ากอนซาโล รามอสนะครับ แล้วก็ เบอร์สิบนะครับเบอร์สิบ แล้วก็จะเป็น บาโคล่านะครับบาโคล่า วันนี้สวมเบอร์ยี่สิบเก้าก็จะเป็นสามประสานแดนหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับทางด้านอ่าปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับ อีกคนหนึ่งคือดัมเบเล่นะครับที่จะลงเล่นสามตัวประสานในวันนี้นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับยังหา รายชื่อนักเตะไม่เจอนะครับ ส่วนสามตัวกลางนะครับก็จะเป็นเอมิลี่นะครับ วิเตฮาแล้วก็ลุยส์นะครับที่จะเป็นสามประสานแดนกลางนะครับส่วนทางด้าน โบตาโฟโก้นะครับวันนี้สามตัวหลักเนี่ย ก็จะใช้เจซุสในการ ลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับ ก็ยังเป็นตัวหลักๆนะครับอย่างมา มาตินนะครับก็จะเป็นตัวเสริมให้กับกองหน้าอย่างเจซุสแล้วก็ อาร์เธอร์วิกเตอร์นะครับก็จะเป็นตัวประสานทางด้าน ปีกขวาให้กับโบตาโฟโก้นะครับ แล้วก็กาซาโลมาเทียสนะครับจะอยู่แดนกลางให้นะครับเป็นคอยสนับสนุน ในการลบในการจัดการแข่งอาในการทำสกอร์ในวันนี้นะครับ ในประตูก็จะเป็นจอห์นเหมือนเดิมนะครับจอห์นวิกเตอร์มาเซลเฟอร์ทาโดนะครับซึ่งชื่อยาวมากสำหรับทางด้านประเทศบราซิลนะครับอ่านยากอยู่นิดนึงนะครับไม่ใช่อ่านยากแต่ว่าชื่อมันยาวจริงๆนะครับพูดไม่หมดนะครับก็ ถ้าพูดถึงความแข็งแข็งแกร่งของทั้งสองทีมเนี่ย ระดับเจ็ดด้วยกันทั้งสองทีมแต่ว่าระดับเจ็ดเยอะที่สุดคือปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับซึ่งถือว่าดูดีกว่าทีมทางด้านโบตาโฟโกเยอะพอสมควรนะครับ วันนี้ มาร์กโตยิ้มเนี่ยคาดว่าจะได้ยิ้มแน่นอนปารีส แซงต์ แชร์กแมงต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า โอกาสยิ้มสูงมากนะครับโอกาสยิ้มสูงมากโต๊ะนี่จะร้องไห้แน่นอนนะครับวันนี้ถ้าใครไปปารีส แซงต์ แชร์กแมงซึ่งระบบทีมดีกว่าอยู่แล้วอย่างแน่นอนนะครับซึ่งต่อมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า เนี่ย ปารีสครึ่งหลังมีข่าวว่าอาจจะใช้ตัวสำรองลงจากมานั่งด้วยนะครับก็อาจจะปรับเปลี่ยนกันไปนะครับว่าครึ่งแรกเนี่ย ให้ตัวจริงทำสกอร์ไปก่อนนะครับแล้วก็ครึ่งหลังอาจจะให้ตัวสำรองลงมาเพื่อโชว์ฝีไม้ลายมือแล้วก็ทำสกอร์ให้กับทีมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะ จบที่สี่ประตูนะครับสำหรับปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งประมาณนี้นะครับ น่าจะลอยลำชนะขาดเลยด้วยซ้ำไปแล้วก็เป็นสกอร์สูงในวันนี้ด้วยนะครับสกอร์สูงในวันนี้ของทางด้านปารีสแล้วก็โบตาโฟโก้เนี่ยอยู่ที่สามลูกผมว่าจบที่ห้าลูกอย่างแน่นอนนะครับในคู่นี้ถ้าเจอกันนะครับในนัดที่สองนะครับปารีสมีโอกาสเป็นแชมป์กลุ่มได้อย่างแน่นอนในวันนี้นะครับพอจะไปได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับมาร์กโต๊ะยิ้มด้วยครับ ถ้ามาร์กไม่ยิ้ม มาร์กอาจจะร้องไห้ได้นะครับก็ยังไงฝากกดไลค์ด้วยนะครับยังไงฝากกดติดตามนะครับ แชร์ให้เพื่อนๆมารับชมได้นะครับเพราะว่าเราจะเป็น ให้ที่เด็ดกันเป็นบอลเต็งนะครับบอลสเต็ปเนี่ยยังมีอ่าอนาคตอาจจะจัดให้ได้นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ